โอ้ย โอ้ย แม่งค่อนข้างกำใหญ่อะลองขยายมันสุดดิ โอ้ย โอ้ยแม่งตัวจะระเบิดอยู่แล้วโอ้ยดูหน้ามันดิ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ไอ้น่าเคยเหี้ยเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยมาแล้วไอ้น้อง
พี่โจ
เฮ้ยเรียกชื่อกูด้วย What the hell
เฮ้ยพอดีกว่าเฮ้ย นี่แล้วลูกพี่ผมมาแล้ว
ผมเปิดทีวีแป๊บนึงเพราะเดี๋ยวผมจะไอ้นี่เดี๋ยวจะดูโน้ตจะได้กดถูก แป๊บนึงนะพอดีนี้ผมถอดปลั๊กไว้
อ๋อเย็นรถผิดโอ้ยดูคนดูแมวขนาดใหญ่ กินได้ทั้งตัวบอกเลย
เฮ้ยแมวอ้วน
นายไปลงน้ำเลยไหม
คืออะไร
แมว แมว
แมว
มันบอกว่ามันบอกว่าพี่ดำอ่ะ
มาเอ๊ะ เอ๊ะ
เพราะเธอมันคือหนังแมวยั่วสวา
เงียบ
ไม่ใช่ละ
เอ้ยอะไรวะอะไรวะเสียงก็ดังเสียงก็ดัง ติดตามช่องพี่เหรอสลามอะลัยกุมกระโดดทับเลย แม่งเอ้ยเลื่อนดีกว่า
อะไรนะพี่พูดอะไรนะ
โอ้โหนี่มัน
แมว
แมวเหี้ยอะไรอย่างอ้วนอ่ะ
อ้าวบุลลี่เออ
อะไรกันไปได้ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไปง่ายได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบอกอย่ามามันมาโอเคอะไรอะไรอ่ะไปทำอะไรอ่ะ ไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยกูหายใจไม่ออกพี่
เฮ้ย
พี่คนนั้นเขาไปเล่นเบสบอลแล้วอ่ะ
โอ้ย what the fuck
โอ้ย
โอ้ยโดนกินเข้าไปแล้ว
โอ้ย
พี่พี่น่า
แมว
หรือว่าลูกนิมิตครับเนี่ย
ลูกนิมิต
โอ้ยแม่งเต็มกรอบ
เฮ้ย แมวอ้วน
เฮ้ยใครไรวะ
ถ้าไปขิงมาแล้วไปละ
น้องแมวดิน้องแมวดิ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยตรงนู้นไงกันดู ตัวเราค่อนข้างเด่นเลยอ่ะผมบอกเลยนะ งำ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันตัวใหญ่อย่างวะ ตัวใหญ่
ตัวโคตรใหญ่อะ
มองหน้าเลย
โอ้ยแล้วดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้า
เฮ้ยบูลลี่เออ คนดูคนดูดูขนาดตัวดิคนดูยังเห็นผมเป็นก้อนอยู่เลยคนดูดิ <laughs> แม่งอันโคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก
ไม่คือ
อ่า
มาแล้ว
มามามา
เฮ้ยเขาหาชื่อเขามองชื่อผมอยู่เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี เฮ้ยใครอุ้ม ปล่อยเลย
โอ้ยมีคนอุ้มแมวตัวขนาดนี้ได้ด้วย อ้าวไม่ใช่อุ้มนี่หว่า
กินเลย
อ้าวเฮ้ยฮะ ไอ้นี่ยังไม่กดรับทำไมขึ้นมาแล้วอ่ะ
อ้าวเอาไปทิ้งอ้าวมอง
โอ้ย
เฮ้ยใครพูดไม่รู้ อืมลงไป robot ด้วยนะอ้าวกูเป็น robot แล้วตอนนี้
เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหม pariwat pariwat
ตัวแม่งใหญ่มาก
ครับพี่ชาย
เอ้ามันอยู่ในตัวกูอยู่เลย กินแม่งเลย ไอ้ตัวมันใหญ่มาก แม่งเอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย ไอ้โอ้ย อ้า จะแม่คือกินโลก
เรื่องผมอ่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ได้ไหมครับพี่ชาย
สุดแล้วสุดแล้ว คนดูดูดิเต็มกรอบเลย แม่งเอ้ยตัวก็ใหญ่เลย รู้เปล่าแมวตัวนี้สามารถกินกินโลกได้เลยนะคนดู ผมแม่งมองไม่เห็นแล้วเนี่ยว่าผมจะใช้ของยังไงแม่งตัวแม่งใหญ่เกินนั่นน่ะโอ้ยแมวมีแมวเหมือนกันเฮ้ยแมว
ผมดำนะเขาเป็น ญี่ปุ่น
จริงครับ
แมว
คานิกิ
คานิกิเคน
อุ้ยนักร้องนักร้อง
ญาติกันเนี่ย
แมวกินแม่งเลยอื้อ
ไอพี่ใครเล่นกีตาร์เฮ้ยใครเล่นกีตาร์เออผมกำลังหาอาจารย์อยู่เลย
แมว เอาเป็นกบแล้ว หมูฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เอ้ย อืม งำ เฮ้ย ตัวใหญ่หรอตัวใหญ่หรอ
ตอนล่างแบบผอมๆอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีคอเลย อ้วนก็ไม่มีคออุ้ยอุ้ยแพนด้า
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูหมูเด้ง
แพนด้าหมู ฮะมันเป็นมันเป็นแพนด้าหรือว่ามันเป็นแมววะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินแม่งเลย
อะไรอยู่หัวพี่อ่ะ มันต้องเป็นเก๋แน่นอน เก๋ในนั้นใช่ไหม ใช่ไหมล่ะผมรู้ไม่พูด
เฮ้ย Big Cat <laughs> ไอ้น้องเรียกพี่ว่า Big Cat ได้เลย
โอ้ยหมูเด้ง หมูเด้ง
เฮดพี่นาคพี่นาคจีบสาว
มา
เฮ้ย ใครทำอะไรวะ สลามาเล งำ บังวิสัยทัศน์ไอ้น้องไอ้เหี้ยกินได้ทั้งตัวเอ้ยแอบวางระเบิด
เก่ง
ยังมาที่มันถอนวะ อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ไปไปส้นตีนนี่แมวใหญ่แค่ไหนแต่งตัวอย่างนี้ทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวชอบเลยดิชอบเลยดิเงี้ยอ้าวชอบเลยดิเอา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  เลื่อนเนี่ยเลื่อนเลื่อน เอาเลื่อนเอาเลื่อนชอบเลยดิคนเนี้ย
โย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  โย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 
เฮ้ย เอาเดินตามเดินตามอ้อยร้อน
อยู่ไอ้เก๋
โอ้ยเอาไหมวะ
เฮ้ยอีหมูเด้งออกไปก่อนดิหมูเด้ง
ง่าโอเคโอเคโอเค
พาเราไปเราชอบพาเราไปมินิมีเดียมินิเปล่า
เราจะเป็นรายต่อไป
เฮ้ยแขนหายเฮ้ย อ่า
นี่เจอแม่ง
เถื่อนเถื่อนเถื่อน อย่าทำแบบนี้ พี่อย่าทำแบบนี้พี่
อืมเออเดินได้แล้ว
อ่าอ้วนมาแล้ว
ทำแม่งโคตรเก๋
อ้าวเอาไหมอ่ะ
ใส่แว่นด้วย
อืม อืมนั่นแหละมั้งอะ
แต่ผมรู้สึกว่าพี่ตัวใหญ่ขึ้นนะพี่เป็นกระรอก
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยขยายตัวแล้วกันเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวมันจะไม่สนุก เล่นเล่นท่าเดิมกันอ๋อ
ตัวเหี้ยเนี่ย
เป็นแมว
แมวไง
เอ้ย pariwat เอ้ย
เฮ้ย อืมแบกสาวเลย สติล ว้าว ตัวใหญ่มาก สวัสดีครับมีใครให้เลี้ยงหรือเปล่า เฮ้ยแมว แมวเหมือนกันเราก็แมว
สี่เก้ามัดยาง
ไม่ เป็นน้านะ
สี่เก้ามัดยาง What the fuck ไม่ค่อยกดดันเลยทำอะไรคนเดียว ทำอะไรคนเดียวอะ หรือทำอะไรคนเดียวหรือ เอ เอ เค อยู่หรือเปล่าอาหลูหรือ เอ เอ เค อยู่หรือเปล่า มองหน้ามันกดดันหรือทำอะไรอยู่ อาหลูหรือหรืออยู่หรือเปล่า